ผมได้ยินว่านักเตะหลายคนเอาแต่บ่นว่าโปรแกรมการแข่งขันทำไมถึงเยอะขึ้นขนาดนี้ ทั้งการเล่นทีมชาติ ทั้งการเล่นสโมสร ทั้งฟุตบอลอุ่นเครื่อง ไหนจะงานเดินสายโชว์ตัว พวกเขาไม่มีเวลาได้พัก นั่นเป็นข้อแก้ตัวของพวกขี้แพ้ที่ชอบเอาเปรียบ ทุกคนอยากเป็นเหมือนคริสเตียโน โรนัลโด หรือลีโอเนล เมสซี่ ที่มีรายได้มหาศาล ถ้าอยากได้เงินมากขนาดนั้น คุณก็ต้องเหนื่อยมากขึ้น สโมสรจะไปหาเงินมาจ่ายพวกเขาได้ยังไง ถ้าไม่มีการแข่งขันที่มากขึ้น เมื่อมีการแข่งขันและมีสปอนเซอร์ สโมสรถึงจะอยู่และมีเงินจ่ายค่านักเตะได้ นั่นคือข้อเท็จจริง นี่คือยุคที่นักเตะอายุ ยี่สิบ ต้นๆ ที่มีรายได้มหาศาล มีรถซุปเปอร์คาร์ไว้ขับอวดกัน แต่ส่วนใหญ่จะทำงานไม่คุ้มค่าจ้าง เป็นพวกราคาคุยซะมากกว่า กลับกันโรนัลโดกับเมสซี่ในวัย สี่สิบ ปี พวกเขาประสบความสำเร็จมากมาย มีรายได้มหาศาล แต่ยังรับผิดชอบต่อหน้าที่ของเขาอยู่เลย คาร์ไฮนซ์ รูเมนิเก้ อดีต ซี อี โอ บาเยิร์นมิวนิกได้พูดเอาไว้